สวัสดีครับ อ่า ก็พบกับรายการ Thunder ที วี Channel นะครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิวการใช้โปรแกรม CCleaner นะครับผม อ่า เราอย่างแรกเลย เข้าโปรแกรมไปเลยนะครับผม อ่า ขึ้นมาแล้วนะครับผม อ่า เราก็รอ อ่า เรา เราก็กด Run Cleaner นะครับผม อ่า กด Run Cleaner ไปเลยนะครับผม อ่า กดไป โอเคนะ อ่า ของผมก็เหลือ ห้าสิบสี่จุดสามห้า เค บี นะครับผม ก็กดรันอีกทีนะครับผมให้มันเหลือศูนย์นะครับ อ่า เหลือศูนย์แล้วนะครับผม อ่า เหลือศูนย์แล้วนะครับ ก็กดปิดไปเลยนะครับผม แค่นี้นะครับ อ่า คอมคุณก็จะไม่มีไฟล์ขยะในเครื่องคุณเลย อ่า ไม่เชื่อไปดูนะครับ จากเมื่อกี้นะครับ ไดซีผมโหเหลือน้อยมากเลยนะครับ สองกิกะไบต์นะครับ ตอนนี้เราจะมาดูกันว่าเหลือเท่าไหร่นะครับ อ่า กลายเป็นแปดกิกนะครับผม เอ้ย ไม่สิ เมื่อกี้เจ็ดกิก แปดกิก แปดจุดสามสิบมั้งครับ อ่า ก็กลายเป็น แปดจุดเก้าหก นะครับผม ก็โปรแกรมนี้ก็ดีมากนะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็ขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ